สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ โทรไปที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับข้อดีของสิตามัน Consult and Alliance นั้นคือ เราเข้าใจธุรกิจนั่นเองนะครับ หัวข้อในวันนี้ครับจีนจากชาติที่หิวโหยสู่ชาติที่ท้องอิ่ม จีนทำได้อย่างไร ชาติที่มีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ การ ทำให้คนมีกินมีผักมีเนื้อสัตว์มีทุกอย่างรับประทานได้ เกิดความเสถียรภาพในเรื่องของอาหารเกิดความมั่นคงในทางอาหารนั้น จากประเทศที่หิวโหยครับถ้าเราจำได้สมัยก่อนสมัยของคอมมิวนิสต์นั้นคนจีนต้องต่อแถว นะครับ ถือชามสังกะสีนะครับเป็นสัญลักษณ์เลยของความหิวโหยในเมืองจีนก็คือถือชามสังกะสี รอต่อคิวนะครับเพื่อรับส่วนปันอาหาร แต่ในวันนี้ครับชาวจีนนั้นอยู่ดีกินดี วันนี้ผมพูดเรื่องพื้นฐานสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับประเทศของเราด้วยในการเปรียบเทียบนะครับ เพราะเรามีเยอะซะจนเราไม่บริหารจัดการอะไรเลย จีนต้องเลี้ยงดูคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนให้เกิดความมั่นคงในทางอาหารครับ จากประเทศที่หิวโหยจีนมาสู่ประเทศที่อิ่มหมีพีมันได้อย่างไรครับเรื่องนี้นะครับมีหัวข้อสำคัญสำคัญถึงเจ็ดหัวข้อด้วยกันครับ เรื่องแรกครับที่จีนทำก็คือเรื่องน้ำครับ ภูมิประเทศของจีนนั้นนะครับแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลหล่อเลี้ยงในประเทศจีนก็คือแม่น้ำแยงซีเกียงและแม่น้ำฮวงโหนั้นมีต้นกำเนิดจากหิมาลัย อย่างที่รู้ๆกันครับจีนพยายามควบคุมแหล่งน้ำต้นน้ำให้ได้เนื่องจากว่า เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตนั่นเองน้ำนะครับจีนก็ยอมมีเรื่องกับอินเดีย เท่านั้นยังไม่พอครับดินแดนทางภูมิรัฐศาสตร์ของจีนนั้นนะครับ ดินแดนทางตอนใต้เป็นดินแดนที่มีน้ำมากครับท่านก็จะเห็นว่าบางเวลานั้นประสบปัญหาน้ำท่วมในแม่น้ำแยงซี โครงการหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อลดปัญหานี้ก็คือโครงการเขื่อนสามโตรกอย่างที่เรารู้ๆกัน หรือแม่น้ำฮวงโหก็เกิดน้ำท่วมบ่อยๆครับ ดินแดนทางตอนใต้ของจีนนั้นจึงเป็นดินแดนที่มีน้ำมากนั่นเอง ในขณะที่ดินแดนทางตอนเหนือดินแดนทางด้านฝั่งตะวันตกนั้นเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและไม่เพียงพอ แก่การทำการเกษตรนั่นเองครับ ในยุคคอมมิวนิสต์ครับ ท่านประธานเหมาเจ๋อตุงเคยบอกว่า แหมนะฮะถ้าเราเอาน้ำจากภาคใต้ไปหล่อเลี้ยงภาคเหนือได้ ก็ดีสินะครับแต่ตอนนั้นจีนยังไม่มีเทคโนโลยีมากมายเท่าปัจจุบันครับ สิ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบันทำและทำได้สำเร็จตามคำบอกของท่านประธานเหมาแล้วก็คือ การผันน้ำจากภาคใต้ไปภาคเหนือครับ ซึ่งจีนเองเนี่ยได้เดินเมกะโปรเจกต์ครับโดยการผันน้ำในแม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งมีปริมาณมากนะครับ บางครั้งก็ล้นออกมาเยอะแยะนะครับโดยการส่งน้ำทางอุโมงค์ก็มี ส่งน้ำโดยทางคลองก็มี ส่งน้ำทางท่อก็มีครับ ซึ่งน้ำที่ผันจากแม่น้ำแยงซีเกียงนั้นจะแบ่งการส่งน้ำออกเป็นสามเส้นทางด้วยกันครับ เส้นที่หนึ่งก็คือส่งไปหล่อเลี้ยงทางภาคตะวันออกของจีนนะครับซึ่งเป็นภูมิภาคสำคัญที่ใช้น้ำเยอะเพราะว่าคนจีนชาวฮั่นอยู่บริเวณนั้นเยอะมากนะครับ ก็ผันน้ำไปทางทิศตะวันออกครับ ไปให้เขตอุตสาหกรรมไปให้เขตเกษตรกรรมต่างๆทางฝั่งตะวันออกก่อน นะครับเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำและเมื่อน้ำไปถึงครับอุตสาหกรรมเกษตรกรรมมันก็เกิดขึ้นงอกงาม การเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ เส้นที่สองครับคือเส้นไปทางเหนือครับซึ่งทางเหนือนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแห้งแล้งครับก็มีการผันน้ำจากแม่น้ำแยงซีทางตอนใต้ขึ้นไปถึงปักกิ่งครับ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าการบริโภคน้ำในกรุงปักกิ่งเวลานี้นั้นน้ำปริมาณมหาศาลครับเป็นน้ำที่มีที่มาจากแม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งอยู่ทางตอนใต้ เขาทำได้แล้วครับ ในขณะอีกเส้นทางหนึ่งครับก็คือเส้นทางตะวันตกนะครับซึ่งเป็นที่ราบสูงแม่น้ำฮวงโห นะครับซึ่งจีนก็ดำเนินการในโครงการนี้ผันน้ำอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับซึ่งบริเวณนี้ในเวลานี้ผมเรียนให้ท่านทราบว่า เมื่อน้ำมันเดินทางไปถึงที่ไหน ความอุดมสมบูรณ์การอาชีพการสร้างงานมันจึงเกิดขึ้นครับ เรื่องที่สองครับเมื่อน้ำไปถึงครับณเวลานี้นะครับ จีนเองนะครับ ได้ ทำการปลูก พืชปลูกป่าในบริเวณทะเลทรายโกบีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เรียกว่าโครงการ The Green Great Wall ครับ ซึ่ง The Green Great Wall นั้นนะครับก็เป็นการปลูกป่าเพื่อทำให้ทะเลทรายโกบีนั้นไม่ลุกมาในพื้นที่การเกษตรมากจนเกินไปนั่นเองซึ่งในเวลานี้ครับการที่จีนสามารถส่งน้ำไปถึง บริเวณทะเลทรายโกบีได้ก็ทำให้เกิดการปลูกป่าในบริเวณทะเลทรายโกบีได้นั่นเองครับ สามครับในดินแดนที่แห้งแล้งต่างๆในบริเวณที่ราบสูงต่างๆทุกวันนี้ครับจีนใช้ น้ำเนี่ยแหละเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่ป่าไม้ในบริเวณทางตอนเหนือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นอกจากนี้ครับในเรื่องของการเกษตรครับ ในเวลานี้ครับจีนพัฒนาเรื่องการเกษตรไปไกลมากปริมาณการปลูกข้าวของจีนนั้นเพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อย นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับมีคนคิดค้นนวัตกรรมว่าข้าวในเมืองจีนนั้นมีผลผลิตมากกว่าข้าว ผลผลิตข้าวทั่วโลกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันดังนั้นตอนนี้จีนไม่มีปัญหาเลยครับในเรื่องของการ เรียกว่ามีข้าวรับประทานภายในประเทศนอกจากนี้ครับในเรื่องเทคโนโลยีการใช้โดรนการใช้เครื่องบินการทำอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรการใช้เครื่องจักรเครื่องกลการทำไฮโดรโปนิกนั้นเกิดขึ้นไปทั่วแผ่นดินจีนครับในด้านการปศุสัตว์นั้นนะครับคนจีนบริโภคเนื้อหมูเนื้อเอ่อเนื้อวัววันหนึ่งเป็นหลายแสนตันด้วยกันครับ ซึ่งในทุกวันนี้ครับทางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนั้นก็สามารถทำให้คนจีนมีเนื้อสัตว์บริโภคได้เพียงพอครับ โดยที่การมีน้ำนั้นไปเชื่อมโยงกับการปศุสัตว์ตรงที่ว่า เมื่อมีน้ำครับก็ทำให้เกษตรกรชาวจีนนั้นสามารถเพาะปลูกถั่วเหลืองได้ครับ ซึ่งถั่วเหลืองนั้นถือเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญเพราะว่าถั่วเหลืองนั้นเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามครับปริมาณพื้นที่การเพาะปลูกถั่วเหลืองในจีน ยังมีไม่เพียงพอนี่คือปัญหาสำคัญของจีนและประเทศเราก็ควรจะรู้ว่าเราควรจะปลูกอะไรส่งไปหล่อเลี้ยงประเทศจีนเพราะคนจีนกินเนื้อสัตว์ทุกวันครับ จีนหาทางแก้ปัญหาโดยการไปเช่าที่ดินทั้งในออสเตรเลียทั้งในอาร์เจนตินาและในหลายๆประเทศรวมถึงในยุโรปด้วย นะครับเพื่อสร้างพื้นที่การเพาะปลูกถั่วเหลืองเพื่อนำถั่วเหลืองนั้นมาเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนี่คือสิ่งที่จีนทำครับพัฒนาตั้งแต่น้ำนะครับการปลูกป่าในทะเลทรายการทำเกษตรการทำการปศุสัตว์ เขาดิ้นรนขวนขวายครับเพื่อหล่อเลี้ยงประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนจากความหิวโหยให้มาสู่ความอยู่ดีกินดี คุณผู้ชมครับในช่วงโควิดแบบนี้ครับการพัฒนาศักยภาพในทางธุรกิจหลายท่านช่วงเศรษฐกิจดีทำธุรกิจอาจจะมีรอยรั่ว นะครับอาจจะยังไม่เข้มแข็งเพียงพอครับมาเรียนคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket คนที่ตกงานอยากจะเสริมศักยภาพอยากจะเปลี่ยนสถานะทางสังคมนะครับมาสู่ชนชั้นที่ท่านสามารถหารายได้ด้วยตัวเองได้ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็สมัครไปที่ ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่งแปดห้าสองศูนย์สอง ครับ ในส่วนของเมื่อท่านมีรายได้แล้วท่านรู้จักการลงทุนครับ การลงทุนนั้นมันจะทำให้ความร่ำรวยของท่านเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ลูกศิษย์ของผมหลายคนครับจาก สิบ ล้านเป็นร้อยล้านจาก หลักหน่วยเป็นหลักสิบจากหลักสิบเป็นหลักร้อยจากหลักร้อยเป็นหลักพัน เพราะความมั่งคั่งนั้นถ้าลงทุนถูกจุดครับ มันจะเพิ่มแบบ exponential นะครับไปเรียนคอร์ส Trade in Crisis ครับที่ ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราตัวรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ